ขายก็พิซซ่าหลากหลายเมนู มีซีฟู้ด มี Hawaiian มี วี ซี วี โอ แบบสี่สิบห้าสิบเมนูทั้งหมดนะครับผม นิยมกินตัวนี้พิซซ่าทะเลพิซซ่าสองหน้า ซีฟู้ดกับปูอัดปูอัดเพราะว่าอะไร ถ้าพี่ซื้อใช่ไหม ลูกเมียลูกชอบกินปูอัดพิซซ่าปูอัดไง พิซซ่าหน้าเนื้อก็ขายดี แต่ทะเลได้ที่ทะเลดีที่สุด แล้วก็สองมอตบะมาตบะเนื้อมาตบะไก่ โรตีหวานก็รสช็อกโกแลต โรตีฟักทอง โรตีมะม่วง โรตีมะพร้าวโรตีมะพร้าวเนี่ยขายดีมากเลยครับ EasyRoti นี่เพิ่มเมนูเยอะกว่าเจสเปโร่อีกครับผม เมนูที่ร้านเริ่มต้นราคาที่ สิบ บาท โรตีมะพร้าวราคา ห้าสิบ บาท มอตบะสี่สิบนี่กินได้สองคนน่ะ โรตีนกนี่เราขายกี่บาท ยี่สิบ บาท เราขายโรตีนั่นสองลูก แล้วก็น้ำแกงถ้วยหนึ่งสี่สิบ บาท พิซซ่าราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ครับถ้าหนึ่งกินได้หนึ่งคนสองคนนะบอกตรงๆนะร้านผมเนี่ยราคาถูกจากสิบ บาทถึงร้อยนะ ปริมาณนะก็เยอะถูกด้วยใหญ่ด้วย อยู่ที่ใจคนเราอยู่ที่ใจทำอะไรอะไรอยู่ที่ใจ เราคำนวณทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ว่าอันนี้ขายได้เท่าไหร่เท่าไหร่กำไรเท่าไหร่เรารู้หมดทุกอย่างทุกอย่าง น้ำธรรมะสองคนว่าผมให้บริการฟรีน้ำขวด ฟรีนะครับ ไม่ใช่เพิ่งเปิดร้านนะให้ฟรีตลอดชีวิตเลยครับ ตลอดชีพ ทุกคนนะครับแอริคแจ็คสแปโร่มันตายแล้วนะครับ ตัวนี้มาเกิด EasyRoti นะครับ ฝากแชร์ร้านผมด้วยครับ โอเคครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีสวัสดีครับ ช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม เย้เย้เย้